ผลตรวจชัด สาว BMW ชนแม่ลูก 3 ศพ พบเมทแอมเฟตามีนในเลือด ศาลชุมพรประทับรับฟ้อง 6 ข้อหาหนัก ศาลจังหวัดชุมพรได้ประทับรับฟ้องในคดีอุบัติเหตุสะเทือนขวัญ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่นางสาวจิรธนินแตงขาวอายุ 30 ปี ผู้ต้องหาในคดีขับรถยนต์ BMW สีดำ ด้วยความเร็วสูงถึง 207 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ชนท้ายรถจักรยานยนต์ที่มีผู้ขับขี่และผู้โดยสารเป็นแม่ลูก 3 คน ทำให้ทั้งหมดเสียชีวิตในทันที เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงค่ำของวันที่ 27 พฤศจิกายน 2567 ที่บริเวณเชิงสะพานถนนสายหนึ่งในพื้นที่หมู่ 9 ตำบลตาบแดด อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร โดยเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวผู้เสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังสร้างความสะเทือนใจและกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคม จากรายงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่า หลังเกิดเหตุการณ์ดังกล่าว นางสาวจิรธนินผู้ขับรถ BMW ได้หายตัวไปจากที่เกิดเหตุและกลับเข้ามามอบตัวใน 7 ชั่วโมงถัดมา ข้อมูลจากการตรวจสอบในโทรศัพท์มือถือของเธอพบหลักฐานชัดเจนว่า ก่อนเกิดเหตุเธอได้บันทึกภาพหน้าปัดไมล์รถยนต์ ขณะขับด้วยความเร็วสูงสุดถึง 207 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ผลการตรวจเลือดจากเจ้าหน้าที่พบสารเสพติดประเภทแอมเฟตามีน และเมทแอมเฟตามีนในร่างกายของผู้ต้องหา จากการสืบสวนพบว่า ผู้เสียชีวิตทั้ง 3 คนประกอบด้วยแม่ ซึ่งเป็นผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ และลูกชายคนโตอายุ 16 ปี ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 และลูกสาวคนเล็กอายุ 14 ปี ซึ่งกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทั้งหมดกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากเรียนพิเศษในตัวเมือง เมื่อเกิดอุบัติเหตุรุนแรงดังกล่าวขึ้น ส่งผลให้ทั้งแม่และลูกทั้งสองเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที คดีนี้เป็นที่จับตามองของสังคม เนื่องจากพฤติกรรมของผู้ต้องหาถูกมองว่า เป็นการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบอย่างร้ายแรง นอกจากการขับรถด้วยความเร็วเกินกำหนดแล้ว ผู้ต้องหายังมีพฤติกรรมหลบหนีหลังเกิดเหตุ และไม่ได้แสดงความช่วยเหลือแก่ผู้บาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตใดๆในทันที หลังจากเกิดเหตุเธอได้เดินทางไปตามหาแมวที่หายไปจากรถยนต์ ก่อนที่จะกลับมามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ในเวลาต่อมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 มกราคม 2568 ศาลจังหวัดชุมพรได้ประทับรับฟ้องคดีดังกล่าว โดยมีการตั้งข้อหาผู้ต้องหาทั้งสิ้น 6 ข้อหา ได้แก่ 1. ขับรถโดยไม่มีใบอนุญาต 2. ขับรถในขณะเมาสุราหรือของมึนเมาเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 3. เสพสารเสพติดประเภทหนึ่ง เมทแอมเฟตามีน โดยฝ่าฝืนต่อกฎหมาย 4. ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย 5. ขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย หรือความเดือดร้อนของผู้อื่น 6. หลบหนีโดยไม่หยุดช่วยเหลือและไม่แจ้งเหตุต่อตำรวจที่ใกล้เคียงในทันที ในวันพิจารณาคดีที่ศาล นายประกฤต รัตนภาอายุ 50 ปี ผู้เป็นสามีและพ่อของผู้เสียชีวิต ได้เดินทางมาที่ศาลเพื่อร่วมฟังการพิจารณา พร้อมเปิดเผยถึงความรู้สึกขณะเผชิญหน้ากับผู้ต้องหา โดยนายประกฤตเล่าว่า ผู้ต้องหาเดินทางมาศาลพร้อมกับครอบครัวซึ่งประกอบไปด้วยพ่อแม่และเพื่อนคนสนิท อย่างไรก็ตามในระหว่างการพบเจอกันนั้น ผู้ต้องหาและครอบครัวกลับไม่ได้แสดงอาการสำนึกผิด หรือแสดงความเสียใจใดๆต่อครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลย แม้กระทั่งการยกมือไหว้หรือกล่าวขอโทษก็ไม่มี สิ่งนี้ทำให้นายประกฤตรู้สึกสะเทือนใจและยิ่งตอกย้ำความสูญเสียที่เกิดขึ้น นายประกฤตยังเปิดเผยอีกว่า นอกจากการดำเนินคดีอาญาแล้ว ครอบครัวยังได้ยื่นฟ้องคดีแพ่งเพื่อเรียกค่าเสียหายจำนวน 24 ล้านบาท โดยเงินจำนวนดังกล่าวไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับความยุติธรรม ที่ครอบครัวต้องการให้เกิดขึ้นกับกรณีนี้ การพิจารณาคดีในศาลได้มีการนัดหมายในวันที่ 21 มกราคม 2568 เพื่อการคุ้มครองสิทธิของจำเลย และในวันที่ 27 มกราคม 2568 ศาลจะดำเนินการไกล่เกลี่ยระหว่างโจทก์และจำเลย พร้อมกับการเรียกพยานทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำเพิ่มเติม ในส่วนของศพผู้เสียชีวิต ซึ่งปัจจุบันยังคงเก็บรักษาไว้ที่มูลนิธิชุมพรการกุศลสงเคราะห์ นายประกฤตเผยว่า ยังไม่มีการกำหนดวันที่จะทำการฌาปนกิจ เนื่องจากต้องการรอคำแนะนำจากทีมทนายความ และคุณหนุ่มกรรชัยก่อนดำเนินการต่อไป โดยเขายังหวังว่าความยุติธรรมจะเกิดขึ้น และกระบวนการพิจารณาคดีจะดำเนินไปอย่างเป็นธรรม เหตุการณ์ครั้งนี้สร้างแรงสะเทือนใจอย่างมากในสังคม โดยเฉพาะพฤติกรรมที่ขาดความรับผิดชอบของผู้ขับขี่ รวมถึงการตรวจพบสารเสพติดในร่างกายขณะขับรถ ซึ่งถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ ประชาชนต่างเรียกร้องให้กระบวนการยุติธรรมทำหน้าที่อย่างเข้มงวด และลงโทษผู้กระทำผิดให้สมกับการกระทำที่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต ทั้งนี้รถยนต์ BMW สีดำคันดังกล่าว ซึ่งเป็นรถที่ใช้ก่อเหตุ ได้ถูกศาลสั่งให้ยึดเป็นทรัพย์สินของหลวง ส่วนผลการตรวจเลือดของผู้ต้องหานั้น เจ้าหน้าที่ตรวจพบแอมเฟตามีนในปริมาณ 27 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร และเมทแอมเฟตามีนในปริมาณ 200 นาโนกรัมต่อมิลลิลิตร ซึ่งยืนยันว่าในขณะที่เกิดเหตุผู้ต้องหาอยู่ในสภาพที่มีสารเสพติดในร่างกาย เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่สร้างความสูญเสียแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเท่านั้น แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับสังคมไทยในเรื่องของการขับรถโดยประมาท และการใช้สารเสพติดขณะขับรถ ซึ่งอาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นอีกในอนาคต